ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะผมหลังจากที่ลูฟี่นะครับได้ช่วยวาโนะคุนิตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับโมโมะตอนที่โมโมะนะครับร้องไห้ขี้มูกโป่งขออยู่ที่เกาะโซว่าให้ลูฟี่นั้นช่วยจัดการไคโดให้หน่อยช่วยวาโนะหน่อยซึ่งลูฟี่นะครับก็สามารถจัดการไคโดจนเสร็จเรียบร้อยแล้ววาโนะนะครับก็กลับมาสู่ภาวะปกติกับสู่ชาววาโนะที่แท้จริงพวกลูฟี่นั้นก็รักษาตัวจนอาการดีขึ้นหลังจากที่ต่อสู้มาอย่างหนักทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องออกเดินทางออกจากวาโนะคุนิเพื่อที่จะออกไปผจญภัยต่อไปซึ่งตอนนี้นะครับก็กำลังที่จะเตรียมตัวออกเรือแล้วล่ำลาพวกก้าวปอกดาบแดงบางคนแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพวกลูฟี่นี่ถึงไม่มีใครบอกโมโมะกับคินเอมอนเลยสองคนนี้นี่ก็เลยวิ่งหาพวกลูฟี่ไปทั่วทั้งปราสาทส่วนพวกกลุ่มหมวกฟางนะครับเมื่อแฟรงกี้นั้นได้รู้ว่าภูตันนั้นอยู่ที่วาโนะเขานั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากที่ไอสิ่งนั้นยังหลงเหลืออยู่ที่วาโนะส่วนลูฟี่นั้นก็จำได้นิดหน่อยว่าแฟรงกี้นะเคยเผาแบบแปลนภูตันไปแล้วนี่ส่วนโรบิ้นนั้นก็ได้ถามลูฟี่ว่าลูฟี่นี่นายอยากที่จะได้มันไหมภูตันนะแต่ลูฟี่นั้นกลับตอบว่าไม่จำเป็นซึ่งโรบิ้นนั้นก็รู้สึกสงสัยเหมือนกันว่าทำไมโอเด้งถึงอยากที่จะปลดปล่อยมันล่ะแล้วหลังจากนั้นลูฟี่คิดลอก็ได้มาคุยกันอยู่ท่าเรือโทคังเงะก็คือตอนนี้พวกเขาทั้งสามคนนี่จะออกเดินทางออกจากวาโนะในวันเดียวกันลอนั้นก็เลยบอกว่าให้ลูฟี่นะเปลี่ยนวันออกจากวาโนะซะเพราะในวันนี้นะเขาจะเป็นคนออกเรือไปก่อนแต่ลูฟี่นะครับก็บ่นว่าเขานี่ได้ตัดสินใจแล้วไฟว่าจะออกวันนี้นะส่วนคิดนี่ก็บอกว่างั้นก็ช่วยไม่ได้ที่บังเอิญจะออกวันเดียวกันพวกเขานี่ก็เลยต้องตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปในทิศทางที่แตกต่างกันเพราะว่าหลังจากนี้พวกเขาคือศัตรูกันว่างั้นจากล็อกโพสต์นะครับก็จะชี้ไปอยู่ที่สามเกาะเกาะหนึ่งก็คือเกาะทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งคิดกับลูฟี่นั้นพูดขึ้นในทันทีว่าพวกเขานี่เอาตรงกลางก็หมายถึงเส้นทางทิศตะวันออกนั่นเองส่วนลอนั้นก็บอกว่าเขานี่จะเอาทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเหตุผลที่ลูฟี่กับคิดที่จะเอาตรงกลางเพราะคิดว่าเส้นทางนั้นมันจะไปด้านหน้าได้ไกลที่สุดอะไรอย่างนี้คือคิดง่ายๆแบบเด็กน้อยนะครับผมแต่ความจริงแล้วทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่ลอเลือกนั้นเป็นเส้นทางที่ไปข้างหน้าได้มากที่สุดนั่นเองลอนี่ก็เลยพูดเยาะเย้ยสองคนนั้นด้วยเหตุนี้คิดกับลูฟี่นี่ก็เลยต้องจับฉลากตัดสินว่าใครจะไปทางทิศตะวันออกซึ่งผลก็คือคิดนะครับได้ไปทิศตะวันออกส่วนลูฟี่นะครับก็ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองซึ่งลูฟี่นะครับก็มีการบ่นพึมพำว่าแพ้ซะแล้วถึงเขาจะเป็นสี่จักรพรรดิก็เถอะแหมมีขิงเขาด้วยลูฟี่เราซึ่งคิดนะครับก็มีท่าทีหงุดหงิดอยู่นิดหน่อยกับคำพูดของลูฟี่และบอกว่าคนที่เขาไม่ยอมรับว่าเป็นสี่จักรพรรดิคือบาร์กี้ต่างหากก็แสดงว่าคิดนะครับก็ยอมรับอยู่ในฝีมือของลูฟี่ที่ได้ขึ้นเป็นถึงหนึ่งในสี่จักรพรรดิก็แง่แล้วลูฟี่มันเล่นปล่อยฮาคิให้เห็นซะขนาดนั้นแถมยังจัดการไคโดได้อีกส่วนเรื่องบาร์กี้นะครับลูฟี่นี่ก็ประหลาดใจเหมือนกันที่เห็นมิฮอคกับคอกคอไดในสังกัดของบาร์กี้ด้วยแต่ก็ยังว่านะครับคนที่จะเป็นสี่จักรพรรดิก็ไม่ใช่ว่าต้องเก่งเรื่องการต่อสู้เสมอไปมีขุมกำลังมากพอมีอิทธิพลต่อทั้งโลกเป็นภัยต่อรัฐบาลโลกแค่นี้ก็เกินพอแล้วครับผมที่จะทำให้บาร์กี้นั้นขึ้นมานั่งในตำแหน่งสี่จักรพรรดิส่วนลอนั้นก็บอกว่าถ้าบาร์กี้สามารถทำให้มิฮอคกับคอกคอได อยู่ในสังกัดได้เชื่อฟังได้นี่ก็เหมาะแล้วล่ะที่จะเรียกบากี้ว่าสี่จักรพรรดิแต่ลูฟี่นั้นบอกว่าบากี้นะมันก็แค่ไอ้โง่คนนึงเท่านั้นแหละซึ่งคิดนั้นก็บอกว่าคอสกิลของบากี้นี่แหละที่จะทำให้พวกนั้นต้องหวาดกลัวก็คือหมายถึงทหารเรือนั่นเองแม้แต่กับคนธรรมดาพวกนั้นก็สามารถลอบฆ่าทหารเรือได้จากนั้นนะครับลอนี่ก็ได้โยนแผ่นลอกลายโรสโพเนกิฟนั้นไปให้คิลเลอร์และบอกว่าพวกแกก็มีสิทธิ์ที่จะได้มันถ้าจะแข่งกันแบบได้เปรียบมันก็คงจะไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยส่วนคิลเลอร์นั้นก็บอกว่าตอนนี้นะพวกเขาจะต้องเอาจริงแล้วแย่งชิงวันพีซโดยเป้าหมายหลังจากนี้ของพวกคิดก็คือการตามหาผู้ชายที่มีแผลไหม้แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเป็นใครซึ่งลูฟี่กับโรบิ้นนะครับก็อยากรู้เหมือนกันก็สงสัยว่าเป็นใครส่วนลอนะครับก็นิ่งๆเงียบๆไม่มีท่าทีเหมือนจะคิดอะไรสักอย่างซึ่งลูฟี่นะครับก็พยายามที่จะให้คิดนั้นบอกว่าผู้ชายแผลไฟไหม้คนนั้นเนี่ยมันเป็นใครอะไรอย่างนี้เมื่อเห็นท่าทีของลูฟี่อยากรู้อยากเห็นนะครับคิดนะครับก็ค่อนข้างที่จะสะใจและบอกว่าเขานี่ได้เปรียบลูฟี่อะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้ลูฟี่รู้สึกหงุดหงิดส่วนเรื่องของยามาโตะนะครับก็คงต้องรออีกนิดแต่สีหน้าของยามาโตะที่อยู่บนหลังคานั้นเธอค่อนข้างที่จะมีสีหน้าที่มีความสุขและบอกกับโมโมะว่าเธอกำลังจะไปแล้วนะจะใช้ชีวิตแบบโอเด้งอะไรอย่างนี้ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่ายามาโตะเนี่ยจะได้ขึ้นเรือของกลุ่มหมวกฟางจริงๆหรือเปล่าซึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีสูงมากดูจากรอยยิ้มแล้วถ้ามันเสียใจที่ไม่ได้ไปเนี่ยก็คงจะหดหู่แล้วล่ะแต่เปอร์เซ็นต์ที่ยิ้มหน้าบานซะขนาดนั้นนะครับก็คงจะเออน่าจะนะนะก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมก็ไม่ยืนยันนะ นะครับอะไรมันก็จะเกิดขึ้นได้กับเรื่อง One Piece ครับผมสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ